สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็ยังอยู่ที่ตลาดไนท์บราซ่าสุรินทร์นะคะเพื่อน เอฟ ซี วันนี้เรามาเจอ นั่นลูกสมัยคุณเคยทานบัวลอยไหมคะ บัวลอยธรรมดานะคะ ก็เคยทานมาแล้วนะคะ แต่เรามาลองนะคะ เรามาลองว่าบัวลอยแต้จิ๋วร้อนเย็นจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เห็นป้ายไหมคะเพื่อนๆ บัวลอยแต้จิ๋วร้อนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ายังไงบัวบัวบัวลอยไทยเราก็ทานมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าบัวลอยแต้จิ๋วเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ป้ามาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ
ค่ะ
ว้าว เห็นชื่อแล้ว เนี่ย บัวลอยสุขภาพแน่ๆเลยนะคะ มีอะไร หนูมีมีอะไรบ้างคะลูกนี่
มีแปะก๊วย
เหลืองๆ แปะก๊วย
อันนั้นสมหวัง
แห้ว อะ
สมหวังก็ได้แห้วก็ได้ค่ะ
เออสมหวังใช่ใช่ใช่เขาจะเรียกสมหวัง อันนี้
รากบัวค่ะ
รากบัว โอ้โหเพื่อนๆชิ้นใหญ่มากแล้วก็อะไรคะนี่
รากบัวชิ้นใหญ่น่ากินมาก อันนั้นลำไยค่ะ
ลำไย
พุทรา
พุทราจีน
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
บุ้น
บุ้น
ค่ะ นี่ถั่วแดง
แล้วก็ถั่วแดง
ค่ะ
และก็อันนั้น
อันนี้คือบัวลอย
บัวลอย
ข้างในเป็นไส้งาดำ
ค่ะ ไส้งาดำว้าวเพื่อนๆ
อันนี้ก็ถั่วเหลืองแล้วก็ลูกเดือย
ถั่วเหลืองแล้วก็ลูกเดือยนี่
ค่ะ
บัวลอยแต้จิ๋ว
อะไรจ๊ะ เอาโต๊ะหนึ่งค่ะ
นะคะ เต้าถึงตลาดไหนนะคะ
รวมเลยเนาะ
ร้านเต้าถึงนะคะ อยู่ตรง
เราถึงถ้วยหนึ่ง ตัวเขียว
หมอยานะคะ เครื่องมือแพทย์นะคะเยื้องๆหมอยาเครื่องมือแพทย์นะคะเพื่อน นี่แอดแอดมินเพิ่งจะเคยจะเคยเห็นนะคะแอดมินว่าแอดมินเคยทานแต่บัวลอยธรรมดานะคะ แต่แอดมินยังไม่เคยทานบัวลอยแต้จิ๋วเลยนะคะเพื่อน อันนี้แม่คงได้สูตรมาจากเมืองจีนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะตักน้ำเชื่อมให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบัวลอย
อ๋อเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะ
อ่านี่
เอาเอาพอจะอธิบายให้ได้ไหมคะ บัวลอยแต้จิ๋ว
ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวย่ากำลังตักให้ดู
อ๋อคุณย่าเลยคะ คุณย่าสวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะ คุณย่านะคะ
นี่ค่ะ
นี้นะคะ
อันนี้ก็จะมีแป้งมันนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ หรือว่าเป็นบัวลอยแบบธรรมดาเราหรือยังไง
อันนี้คือบัวลอยแต้จิ๋วเลย
บัวลอยแต้จิ๋วเลย สุดสุดสุดคุณย่านี่คิดเองเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกัน
ก็จะมี
มีมีอะไรบ้างคะ
นี่ก็มันจะมีถั่วแดง
มี ถั่วแดง
มีแผ่นแป้ง อันนี้ค่ะ ลูกค้าจะชอบมากแผ่นแป้ง
อ๋อแผ่นแป้งใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็มีสมหวังมีทุกอย่างค่ะที่ค่ะ
อ๋อ มีทุกอย่างเลยแต่ที่สำคัญเราจะเน้นแผ่นแป้งใช่ไหมคะ
รวมๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะ
อ๋อล่ะคะ
จุดสำคัญเลย
สำคัญแล้วก็ขายชุดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะธรรมดา
ยี่สิบห้าบาทธรรมดาพิเศษ
ค่ะ พิเศษสามห้า
สามสิบบาทสามห้าใช่ไหมคะ ก็ มีแต่อาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ
นี่อะไร
ก็จะมี ของน้องมีสแกนด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะสแกน
มีสแกน คิว อาร์ code ด้วยนะคะ และจะขายตั้งแต่
เจ๊จิ๋มสั่งกี่ถุงสอง
แต้จิ๋วแล้วก็น้ำเต้าหู้ธรรมดาด้วยใช่ไหมหนู
ค่ะมี
ค่ะแล้วก็มี
น้ำเต้าหู้ก็ถุงละสิบบาท
น้ำเต้าหู้ถุงละสิบบาทถั่วเขียวก็ถั่วเขียวแล้วคะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าอ๋อพวกนี้ก็จะมีขายได้ตามราคาใช่ไหมคะ อืมนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นี่นะคะ
ข้าวหมูแดงด้วยนะ
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ยังรีวิวไม่เสร็จ
เดี๋ยวนะคะแม่หนูจะ นี่นะคะเพื่อนเราอยากให้ทานนะคะบัวลอยของคุณของคุณคุณแม่ เพราะมีแต่ สุขภาพทั้งนั้นเลยเน้นนะคะเพื่อน
อันนี้ก็ต้มถั่วเขียวค่ะ
นี่อันนี้ต้มถั่วเขียว นี่นะคะก็จะมีมีน้ำขิงด้วยนะคะ
น่าทานมาก ค่ะน้ำขิงธรรมดาน้ำขิงบัวลอย
ก็น้ำขิง น้ำขิงธรรมดาน้ำขิงบัวลอยก็มีที่นั่งทานด้วยนะคะพี่ข้างหลังก็จะมีที่นั่งทานด้วยสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ คุณย่ามาเองเลยนะคะแข็งแรงมากเลยนะคะนู่นขายนะคะน่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยวเรารีวิวสัก น้องขออันนี้สักประมาณแปดนาทีนะคะเต็มคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูเดี๋ยวเราจะดูว่า รวมยี่สิบห้าบาทพิเศษสามสิบห้าบาทก็จะมีเฉาก๊วยนมสดสามสิบบัวลอยน้ำขิงยี่สิบห้าเต้าหู้นมสดสิบห้าเต้าหู้แปะก๊วยยี่สิบห้าน้ำขิงสิบบาทน้ำขิงแปะก๊วยยี่สิบห้าแล้วก็เตาถึงนมสดสามสิบบาทนะเพื่อนซีก็จะมีของร้านก็จะมีบัวลอยแต้จิ๋วร้อนเย็นนะคะสแกน คิว อาร์ code นะคะแล้วก็มีน้ำเต้าหู้ธรรมดาถุงละสิบบาทนะคะถั่วเขียวสิบห้าแล้วก็อันนี้น้ำอะไรคะลูก
น้ำขิงบัวลอยค่ะ
น้ำขิงบัวลอย ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าน้ำขิงบัวลอยถุงละยี่สิบห้า ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆก็จะมีรายการอาหารนะคะให้ดูวัตถุดิบก็จะมีนู่นลูกเดือยถั่วเหลืองแล้วก็ เต้าหู้นู่นนะคะเพื่อนนี่ นะคะ
อ๋อนี่แกเพิ่งมาแกไปไหนมา
มีสมหวังมีเฉาก๊วยนะคะ
เอาพอยื่นเงินให้เดินหนีเลย
ให้ทาน <laughs> นั่นนะคะเพื่อน
อันนี้เป็นแบบหวานเหรอ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจับภาพก่อนนะคะ หามุมนี้ก่อน
ยื่นเงินให้ไม่รับ จ่ายเงินแล้วไปดีกว่า
เอาของไปยัง
ยังจ่ายเงินแล้วจะรีบกลับแล้วนี่ เอาของก่อน
เดี๋ยวเราหามุมก่อนนะคะ มีลูกค้าเข้ามานะคะเราดูมุมลูกค้ามาซื้อกันนะคะเพื่อน ให้เห็นให้เห็นลูกค้าแค่ครึ่งตัวนะคะ <laughs> ส่วนนี้นี่นะคะมาเข้ารอแถวกันนะคะสำหรับขอรักสุขภาพนะคะเพื่อนๆก็แวะมานะคะที่ตลาดไนท์บราซ่าสุรินทร์ก็ก็จะเปิด สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสามทุ่มนะคะเพื่อนสี่ นะคะ บัวลอยแต้จิ๋ว เมนูชูโรงสำหรับเรานะคะเรามาทวนราคาอีกรอบหนึ่งนะคะรวมยี่สิบห้าพิเศษสามสิบห้าเฉาก๊วยนมสดสามสิบบัวลอยน้ำขิงยี่สิบห้าเต้าหู้นมสดสิบห้าเต้าหู้แปะก๊วยยี่สิบห้าแล้วก็น้ำขิงสิบบาทน้ำขิงแปะก๊วยยี่สิบห้าบาท เต้าถึงนมสดสามสิบบาทนะคะเพื่อน อันนี้คือราคาหน้าป้ายหน้าร้านของเรานะคะ มีบริการนั่งทานหลังร้านเลยก็มีนะคะ ทานได้เลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวแม่จะจับคล่องมาก คุณแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจับมุมของคุณแม่โมเมนต์คุณแม่ โอเค จับรูปไว้นะเพื่อนสี
นี่ทรงเครื่องไม่หวาน อะไรคะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ เข้ามาก็จะเกือบอยู่ตรงหมอยานะคะเยื้องๆหมอยานะคะ ก็มาได้เลยก็จะเห็นเลยนะคะบัวลอยแต้จิ๋วก็จะมีร้านเดียวดูเหมือนว่าจะมีร้านเดียวด้วยซ้ำไปนะตรงนี้นะ ก็ตามที่เราเดินมา แอดมินไม่เคยได้รีวิวเลยนะบัวลอยแต้จิ๋วนะคะเพื่อน ค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พามาชมบัวลอยแต้จิ๋วนะคะร้อนเย็นนะคะที่ตลาดไนท์บราซ่าสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจนะคะกับเมนูสุขภาพในวันนี้นะคะขอบคุณร้านบัวลอยแต้จิ๋วมากนะคะที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำแล้วก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา ก็เราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะขอบคุณร้านบัวลอยแต้จิ๋วมากที่อนุญาตให้เรารีวิวได้ถ่ายทำในวันนี้นะคะ
อย่าลืมนั่งอุดหนุนนะคะ
ค่ะ ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกันทุกคนนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ